ครับอ่า ด้านล่างนะครับผมเชื่อว่ากล้องน่าจะพร้อมกันแล้วนะครับฉะนั้นเดี๋ยว เอ็ม ซี พี่โด่งนะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับต้อนรับคุณยองเค มาแล้วครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับสวัสดีด้วยครับ
สวัสดีค่ะ 영케이ค่ะ
นี่ทักทายเป็นภาษาไทยด้วย <laughs> นะครับเอาละครับเดี๋ยว photo time ช่วงนี้นะครับเราจะให้คุณยองเคนะครับถ่ายภาพกับพี่ๆสื่อมวลชนเดี๋ยวให้คุณยองเคเชิญตรงกลางเลยครับ center ได้เลยนะครับผม
포토 타임 을 다시 시작하겠 습니다.
เอา ตรงกลางก่อนเลยนะครับ
가운 데부터
สวัสดีทักทายแฟนๆได้เลยครับ
사와디카 포즈 좀 부탁드릴게요.
ครับขอบคุณด้วยนะฮะต้องไปฝั่งขวานิดนึงได้ไหมครับ
오른쪽 부탁 드릴게 요.
ทักทายฝั่งขวา ครับผมเชิญได้เลยครับ ทักทายสวัสดีแฟนๆทุกคนด้วยฮะแล้วก็รวมไปถึงพี่ๆสื่อนะครับรวมไปถึงด้านซ้ายหน่อยครับด้านซ้ายครับ
왼 쪽도 부탁 드릴게요.
ตรงกลางขอท่าแบบ น่ารักน่ารักหน่อยครับผม
가 운데 귀 여운 포즈 부탁드릴게요.
นี่โอ้โห โอเค นะครับ ทักทายกันเป็นกันเองมากๆนะครับด้วยความอบอุ่นจริงฮะสำหรับบรรยากาศงานนะครับ Letter with Note ในวันนี้นะครับ เอาล่ะ เรียบร้อยนะฮะผมเชื่อว่าน่าจะได้เก็บภาพบรรยากาศในวันนี้นะครับเอาโอกาสต่อไปนะครับเราขอเรียนเชิญนะครับผู้บริหารนะครับของบริษัท
네, 감사합니 다.
บี เอ็น เจ นะครับขึ้นถ่ายภาพรวมไปถึงมอบดอกไม้ให้กับศิลปินด้วยครับเรียนเชิญครับ
대 표님 과 사진 촬영 있겠습니 다.
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณ เค เจ ปรบมือต้อนรับคุณ เค เจ หน่อยครับ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วยครับผม ระหว่างคุณ เค เจ นะครับแล้วก็ ยองเคครับ ถ่ายภาพไปเลยครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
감사합니다.
ขอบคุณด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณคุณ เค เจ ด้วยนะครับนี่ครับขอเสียงปรบมือให้ผู้บริหารของเราด้วยนะครับวันนี้ให้เกียรติมาร่วมในงานในวันนี้นะครับ เอาละครับแล้วเดี๋ยวมีเอ่อเดี๋ยวรบกวนนะครับทีม stage ครับเราจะมานั่งพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวทีม stage เอาเก้าอี้ขึ้นมาได้เลยนะครับจะได้แบบนั่งสัมภาษณ์กันแบบสบายๆนะครับใกล้ชิดแบบนี้ exclusive แบบนี้นะครับรวมไปถึงขอต้อนรับอีกรอบนึงด้วยนะครับกับงาน Young K Solo Concert Letter with Note in Bangkok นะครับผมเชื่อว่าวันนี้ คุณยองเคเองก็น่าจะตื่นเต้นเลยทีเดียวที่มีโอกาสมาพบกับพี่ๆสื่อในวันนี้นะครับขอบคุณด้วยนะครับ อ่า นี่เป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวถามก่อนเลยได้มาเจอพี่ๆสื่อมวลชนของประเทศไทยเราให้การต้อนรับดีขนาดนี้
만났습니 다. 어떠 세요? 얼마나 환영을 받았 나
คุณยองเครู้สึกไงบ้างครับ
요?
또 이렇게 혼자 여러분들께 인사드릴 수 있게 되어서 굉장히 영광이고 어, 오늘 정말 잘 부탁드리도록 하겠습니다. 감사합니다.
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับวันนี้ที่ได้ได้มาทักทายทุกๆคนแบบว่าโซโล่นะครับวันนี้ฝากตัวด้วยนะครับ
นี่ต้องบอกเลยนะว่าสื่อมวลชนชาวไทยของเรานี่คือ
매 체분 들 이
น่ารักมากๆนะครับผม
되게 사랑스러워요.
บางคนนี่เป็นแฟนคลับของเดซิกด้วยนะครับ
팬 들도 있어요. 데이식스 팬들도.
마이데이 손 들어주세요.
มี My Day ขอยกมือหน่อยได้ไหมค้รับ
เอ ย My Day My Day ทุกคน
감사합니다. 감 사합니다. 감사합니다.ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณ My Day ด้วยนะฮะ My Day สื่อครับ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวให้ทักทายครับผมเชื่อว่าแฟนๆตอนนี้ที่ตามดูนะครับรอบแถลงข่าวรอบสื่อรอบนี้อยู่เนี่ยอยากให้คุณยองเคครับทักทายแฟนๆชาวไทยหน่อยครับ
감 사합 니다.
어, สวัสดีครับ ผมชื่อ 영케이 ครับ 어, 오늘 이렇게 또 콘서트를 할 수 있게 되어가지고 이렇게 여러분들께 인사드릴 수 있게 되어서 영광입니다. 잘 부탁드립니다.
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับที่ได้มาจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยแล้วก็ได้มาทักทายทุกคนแบบนี้นะครับฝากตัวด้วยนะครับ
อืม ครับผมแล้วผมเชื่อว่าน่าจะมาครั้งนี้เนี่ยน่าจะสนุกสนานด้วยเพราะว่าคุณยองเคครับเขาจะมากับ
이번에 는 재밌을 것 같아 요. 왜냐 면 이번에는
โซโล่คอนเสิร์ต
솔 로 콘서트랑
เดี่ยวของเขาครับ Letter with Notes in Bangkok นะครับเดี๋ยวถามเลยว่าคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งนี้โซโล่ครั้งนี้
거 잖 아요. 단독 콘 서트 Letters 이번 콘 서트 가
คุณยองเคเองคุณรู้สึกไงบ้างครับที่จะได้มาเจอแฟนๆชาวไทยครับ
소감 어떠 신지 팬분들 만나시는
여태 이제 방콕으로 올 때는 데이식스랑 함께 왔었던 것 같은데 어, 이렇게 혼자 오게 되니까 뭔가 살짝 또 더 떨리는 것 같기도 하고 그렇지만 또 어, 베이스를 들지 않은 예, 제 모습을 여러분들께 또 보여드릴 수 있게 되어서 기쁩니다.
อืม
ก็ที่ผ่านมาเวลามากรุงเทพเนี่ยก็จะมากับวง เดย์ ซิกซ์ ตลอดเลย
ครับ
คราวนี้มาคนเดียวก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากกว่าเดิมนิดนึง แต่ว่า
อืม
ก็เดี๋ยวจะมาแสดงภาพลักษณ์ที่แบบเป็นตัวผมเองที่ไม่ใช่ เดย์ ซิกซ์ ด้วยให้ทุกคนดูกันนะครับ
อ่า ว้าวเราจะได้เห็นตัวตนของยองเคผ่านอัลบั้มของเขาด้วยแล้วก็คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งนี้ด้วย
영 걸 앨범 통해 서 그리 고 공연통해서 만날 수 있네요.
음, 그렇습니다.
ใช่ค่ะ
Yes.
เฮ้ยน่าติดตามมากบอกเขาว่าน่าตื่นเต้นไปด้วย
기대 하겠습 니다. 너무 떨리고.
저도 기대됩니다.
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
ครับผมนะฮะแฟนๆก็น่าจะตื่นเต้นด้วยใครมีบัตรเราต้องมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับเอาล่ะแล้วเห็นบอกว่าคราวที่แล้วเนี่ยที่มีโอกาสมาประเทศไทย
팬 분들 도 저 번에 오시, 오셨을 때
ยองเคเองอยู่ในช่วงของไดอง diet ต้องกินสลัดตลอดเวลา
다이어 트 중이어가 지 고 살 라드 밖에 못 먹었 다 고
มาคราวนี้ผมอยากจะรู้ว่า
이번에 는
ไม่ต้อง diet แล้วคุณมีโอกาสได้กิน
다이어트 안 하잖아 요.
ผัดซีอิ๊วหรือยังครับคุณยองเคครับผม
파 시우 먹 었는 지
เชิญครับ
어, 일단 그게 소문이 이렇게 빨리 퍼질 줄 몰랐고요. 예, 그렇지만 요번에 안 그래도 굉장히 또 기대를 많이 하고 있어요.
ก่อนอื่นเลยไม่คิดว่าข่าวมันจะไปเร็วขนาดนั้นนะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยตั้งตารอมากๆเลย
อ่า ครับผมครับ อือฮึ
사실 그래서 예, 이따 저녁 때 아주 저녁 식사를 기대를 굉장히 많이 하고 있습니다.
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ตั้งตารอมื้อเย็นอยู่มากๆเลยครับ
<laughs> มื้อเย็นตั้งตารอผัดซีอิ๊วเนี่ยแหละครับ
저 녁 파시우
เอาหมูหรือผัดซีอิ๊วหมูหรือผัดซีอิ๊วไก่
아니면 돼 지고기의
팥이뿐이 아닙니다. 그냥 쫙 이렇게 다 깔아가 지고 그냥 예, 맛있게 먹 겠습니다.
อืมอืม อืม
ไม่ใช่แต่ผัดซีอิ๊วอย่างเดียวเอาทุกเมนูเลยครับวางเต็มโต๊ะไปเลยเดี๋ยวจะทานอย่างอร่อยเลยครับ
โอ้ ว้าวอาหารไทยเมนูจัดหนักเลย
태 국 음 식
예.
อ่าฮะเอ้ยเดี๋ยวผมถามนิดนึงนะฮะคุณยองเคเอง
제가 알고 싶은 게
เคยมีโอกาสได้กินเล้งแซบไหมครับ
태 국의 냉셉 드셔본 적 있 는지 약간 돼지 뼈 찜이거 든요.
อ่าฮะ เล้งแซบ แซบแซบกระดูกหมูชิ้นใหญ่
매운 맛이에요.
아, 매운 거면 제가 조금 매운 거를 못 먹습니다.
ถ้าเกิดว่าเป็นเผ็ดเนี่ยผมทานเผ็ดไม่ค่อยเก่งนะครับ
ๆอ๋อ เออเออเล้งแซบมันก็จะเผ็ดอยู่เนาะ
냉셉은 약간 매운맛이에요.
그러면 제가 안 먹어봤을 가능성이 한 팔십육 퍼센트 정도 됩니다.
ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็มีเปอร์เซ็นต์ที่น่าจะยังไม่เคยลองกินประมาณ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ
<laughs> เออครั้งนี้รบกวนนะครับ
이번에 는
เอาเล้งแซบแบบไม่ใส่พริกให้เขาได้ลองชิมดู
맵지 않은 냉셉 한 번만 드셔보는 걸로.
어, 또 한번 시켜보도록 하겠습니다.
ได้ครับเดี๋ยวลองสั่งดูนะครับ
ลอง test ดู ครับผมนะครับอ่ะมาคราวนี้ก็น่าจะได้อ่าได้ลิ้มรสนะหรือว่าได้ลองอาหารไทยหลากหลายมากขึ้นนะครับ
맛 있는 거 를 다 드실 것 같 고 요.
มาถึงครั้งนี้ Letter with Note
이번 공연이 Letters with Notes 잖아 요.
ซึ่ง ใช้เป็นชื่อของคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยแล้วเป็นชื่ออัลบั้มของเขาด้วยมันมีความเกี่ยวข้องกับเพลงในอัลบั้มของคุณยังไงบ้างครับ
앨 범 이름 도 좀 연 결되 어 있는 지 왜 이런 곡인지.
일단 이 앨범에 들어있는 곡들을 여러분들께 들려드리는 게 좀 목적이고 그리고 그 곡들로 함께 즐겁게 시간을 보내기 위함이 큰 것 같습니다.
อืม
ก็คือจริงๆแล้วเป็นเป้าหมายก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังเพลงที่อยู่ในอัลบั้ม
ครับ อืม
Letters with Notes ในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับและอยากให้ทุกคนมาสนุกด้วยกันครับ
ครับผม ครับ อาแล้วเพลงนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่เอ่อมีโอกาสได้เปิดเพลงของวง
노 래 를 들어 봤는 데
เดย์ซิก แล้วก็ของคุณยองเค
데 이식스 노래도 들어봤 고 솔로 노래도 들었고
ใช่เพราะผมเป็นดีเจเปิดเพลงเขาอยู่
디 제이시니까 다 들어봤죠.
มันจะมีเพลงที่แฟนๆชอบมากอย่างเพลงเอ่อ Nothing But
팬 분들이 엄 청 좋아하 는 노래가 있는 데
ตอนนี้ขอแสดงความยินดีก่อนเลยนะฮะ
Nothing But 이 거 Nothing But 다 진 짜 축하드립 니다.
ห้าจุดสองล้านวิวครับปรบมือครับพวกเราครับสื่อครับโอ้โห
유튜 브에 서 조 회수가 엄 청 많아요. 오백만 뷰.
นะครับอยากจะถามความรู้สึกก่อนเลยว่ารู้สึกไงบ้างครับที่กระแสตอบรับเพลงของคุณดีมากในประเทศไทยครับ
소감 어 떠세요? 이렇 게 좋은 반응 받았는데.
어, 이렇게 또 좋아해 주시는 만큼 앞으로도 계속해서 더 노래 들려드리고 싶고 어, 원하신다면 뭐 지금도 부를 수 있고 언제든 불러드리겠습니다.
อืม
ก็จะตั้งใจทำเพลงดีๆให้ทุกคนได้ฟังกันเท่าที่ทุกคนแบบชอบเพลงนี้กันเลยนะครับแล้วก็
ครับ อา
ไม่ว่าทุกคนอยากฟังเมื่อไหร่หรือว่าจะตอนนี้ก็ได้ร้องให้ฟังได้เสมอเลยครับ
ครับ อุ๊ยโอ้โฮร้องสดก็ได้ด้วยเหรอ
여기 라이브로
원하시나요?
อยากได้อยากฟังไหมคะ
เออเดี๋ยวมีโชว์เดี๋ยวมีโชว์เก็บไว้ก่อน
이따 가 조금
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
이따가 예, 알겠 습니다.
เก็บไว้ก่อนแต่พี่โด่งอยากให้พูดถึงเพลงในอัลบั้มนี้หน่อย
수록곡에 대해 서 조
อือฮึ
예.
금 설 명 부탁 드 릴게요.
เล่าถึง อัลบั้มนี้หน่อยครับ
어떤 앨 범인지 소개.
어, Letters with Notes 그러니까 음가가 있는 이제 글자들일 수도 있고 그 글자들이 모여가지고 또 편지가 된 것 같습니다. 그 편지들이 모여서 이 앨범이 됐고요. 가사를 쓰면서 한 글자 한 글자 좀 신중하게 선택을 해야 되는데 이 신중한 선택들의 모음집이라고 볼 수 있겠습니다.
ก็เอาจริงๆแล้วคำว่า letters เนี่ยครับมันจะแปลว่าจดหมายก็ได้หรือแปลว่าตัวอักษรก็ได้ใช่ไหมครับแล้วเราก็รวบรวมทุกอย่างเนี่ยมาเป็นเนื้อเพลง
ครับ อืม อือฮึ ครับ
แล้วก็เหมือนเนื้อเพลงแต่ละเพลงเนี่ยก็เป็นจดหมายแล้วก็เอามาให้ทุกคนได้ฟังกันเพราะว่าเวลาที่เราเขียนแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยเราก็ต้องตั้งใจเลือกทุกๆพยางค์เลยอะค่ะ
อืม อื้อฮื อ คุณเป็นศิลปินที่เก่งมาก ๆเลยนะครับ
되 게 잘 하는 아티스트인 것 같아요.
คุณยองเคครับ
아, 감사합니다.
ขอบคุณครับ
entertain ด้วย
엔터테인도 되 고 노래도 되고
ร้องด้วย แต่งเพลงเองก็ได้ด้วย
작사 까지 도 되고 작 곡도 되 고
ทำเบื้องหลังอะไรได้หมดเลย
다 가능하세요.
요즘 또 춤도 추기 시작했습니다.
ช่วงนี้ก็เริ่มเต้นด้วยแล้วนะครับ
เต้นด้วย <laughs> ช่วง
춤까지요.
ช่วงนี้คุณยองเคมีเต้นด้วย
요즘 춤까지 요?
ถือเบสแล้วโยกอย่างเงี้ย
어. 베 이스 치면서?
เออ
이제 또 한 원탑이라는 그룹의 메인 보컬로 발탁이 되어서 네, 댄스 그룹입니다.
ครับผม ครับผม
ตอนนี้ก็ได้มาเป็น Main Vocal ของวง One Top นะครับ เป็นวงไอดอลแบบเต้น
อา นี่ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะครับ หลากหลายความสามารถขนาดนี้
되게 다재다능하세요.
นะ ยังไงเดี๋ยวพวกเราจะสนับสนุนอัลบั้มนี้ของคุณอย่างแน่นอนครับ
원 톱 도 계속 응원하겠습니다.
ครับผม อ่ะ นอกจากเพลงและ นอกจากร้องเล่นเต้น
노래 말고 도
entertain แล้ว
춤 말고 도
คุณไปออกรายการวาไรตี้
예 능에 나가 셔 서 대박 터졌다 고 들었어 요.
เห็นโด่งดังเปรี้ยงป้างมากเลยใช่ไหมครับ
그 원탑이 또 저를 또 메인 보컬로 고용을 해주셔가지고 제 가 이렇게 또 예능에도 나오고 춤도 출 수 있는 기회가 될 수, 있을 수 있어서 참으로 영광입니다.
อืม อืม
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่วง One Top นะครับเลือกให้ผมไปเป็น
ครับ อา
Main Vocal ก็เลยได้ไปออกรายการวาไรตี้ได้ไปเต้นได้ไปร้องเพลงค่ะ
อา ครับ อะฮะ ซึ่งรายการวาไรตีนี้เหมือนเป็นการ
그리고 예 능에 서
ดึงเหล่าบรรดา idol เนี่ยเข้าไปรวมกันอยู่ในรายการ
약 간 여 러 명 의 연예 인들이 모여가지고 만든 프로그램이죠.
ถูกต้องไหมครับ? ไปโชว์ความสามารถ
예, 그렇습니다.
ใช่ค่ะ
อ๋อ
그리고 사실 그 전에 또 그 저를 프로듀서로 그 있을 수 있게 해준 그 노래방 브이에스 프로그램 덕분에 좀 예능 고정을 시작할 수 있게 된 것 같아요.
อืม
แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ยังมีอีกโอกาสหนึ่งที่ผมได้ไปออกรายการ
ครับ
King of Karaoke อะค่ะ
อ๋ออือ
แล้วก็ได้มีโอกาสไปเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยก็เลยได้มีโอกาสดีๆแบบนี้ครับ
ๆ ๆ ครับผม โอ้โฮ หลากหลายมากความสามารถจริง
되게 다 양한
ๆ นะครับ
실력을 가지고 계세요.
แล้วเมื่อกี้ที่สัญญากับพี่ ๆสื่อมวลชนนะครับรวมไปถึงแฟน
그리고 아까 약속해 주 신 거
ๆ ที่อ่าดูผ่านจออยู่ตอนนี้ทีมหน้าจอทั้งหลาย
팬 분들한테 약 속했 던 거 지금 보 고 계시는 분들
อยากจะได้ฟังแบบสดๆ
라이브로
ร้องเพลงแบบสดๆ
살짝 듣고 싶은 데 요.
ขอเพลง Say Yes ได้ไหม จากวงเนี่ย
Say Yes 부탁 드려도 될까 요?
One Top ของคุณเลย อา
아, 예, 알겠습니다.
เออ ๆ ๆ ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
จริงหรือเปล่าครับ
진짜요? 가능할까요?
ว้าว ตื่นเต้นครับผม
If you got a little, little love in your heart, just say yes, say yes, say yes. 괜찮아, 너 하고 싶은 거 다 해. 내가 너의 yes man이 되어줄게.
ว้าย โอ้โห respect you มากครับคุณยองเคครับ นี่ร้องสด
Respect합니다.
ร้องสดคือเป็นไงฮะ ต้องถามด้านล่างพี่ๆสื่อครับร้องสดเป็นไงฮะ
라이브 진 짜 어 땠어요, 여러 분? 라이브 어땠어 요?
หลายคนกดไลค์ให้เลย
따봉 눌렀네.
เออ แต่ถ้าเกิดอยากจะฟังเต็มๆ
정말 풀로 듣 고 싶은 내일
ไปเจอได้พรุ่งนี้
그렇습니다.
ใช่แล้วครับ
ไปเจอได้พรุ่งนี้นะครับ พี่ๆสื่อต้องไปดูด้วยนะ
에스엠 분들도 같이 보러 오세요.
นะครับผม นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่อยู่ในวง One Top ของเขาด้วย
노래죠.
นะครับ เอาแหละ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตเกิดขึ้นที่ประเทศไทยโซโล่เดี่ยวของเขาด้วย
내 일
ผมเชื่อว่าเขาน่าจะเตรียมเพลง น่าจะเตรียมโชว์ต่างๆ
노래를 많이 준 비해 주신 것 같은 데
มามอบให้กับแฟนๆชาวไทยนะครับ spoil นิดนึงได้ไหมว่าคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้าง
어 떤 특 별한 쇼가 될지 스포일 살짝.
โซโล่เดี่ยวของคุณครับ เชิญครับ
어, 일단 내일 그 Say Yes를 부르는 건 예정이 없긴 했는데 뭐 <laughs>
อืม
정말 없었는데 지금 이렇게 됐으니 뭐 무반주로라도 한 소절 한번 불러보도록 하겠습니다.
เอาจริงๆแล้วตอนแรกพรุ่งนี้ที่คอนเสิร์ตอะครับไม่ได้มี
ครับ
plan ว่าจะร้องเพลง Say Yes เลยไม่มีเลยจริงๆแต่ว่า
เออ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 
แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะร้องแบบสดแบบไม่มี backing track สั้นๆให้ละกันพรุ่งนี้
ไว้ เออ จะโชว์สดๆบน stage วันพรุ่งนี้เลย
라 이브로 내 일 무대 위에서
그런가 봅니다.
น่าจะเป็นแบบนั้นครับ
อืม น่าตื่นเต้นมาก ฉะนั้นใครมีบัตรแล้วนะครับใครมี
네, 기 대가 되 네 요.
ticket นี้แล้ว
티켓 가 지고 있는 분들 은 진짜 무조건 놓 치면 안 돼요.
คุณห้ามพลาดนะครับ วันพรุ่งนี้ไปฟังเพลงนี้กันแบบสดๆบน stage
내 일 라 이브로 들어야 돼요.
นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่พวกเรารู้กันนะครับ เวลาที่ เดซิกเองเดินทางมาที่ประเทศไทยเนี่ย
솔로
My Day ของเราเนี่ยจะร้องตามได้เกือบทุกเพลงเลย
엄 청 크게
ร้องเชียร์กระโดดกันแบบเต็มที่
잖아 요. 응 원도 많이 해주 시 고
คราวนี้มาคนเดียว
그래서 이번에 혼자 오 셨는 데 혹 시
คาดหวังอะไรกับเอ่อเหล่าบรรดา My
뭐 기대하는 게 있는 지.
My Day ชาวไทยบ้างครับ
어, 이제 이곳에 올 때마다 느끼는 게 정말 굉장한 목소리를 가졌습니다.
ทุกครั้งที่มานะครับรู้สึกว่าแฟนๆชาวไทยเนี่ยเสียงดีมากๆ
อืม อ๋อเสียงดี เสียงดีนี่คือเสียงดัง
큰 소리 아니면 예 쁜 소 리 약 간 어떤 소리 아니면
หรือร้องเพลงเพราะ
크고 아름다운 소리.
ทั้งดังแล้วก็งดงามมากเสียง
โอ้ <laughs> ทั้งดังแล้วก็เสียงงดงามมากเออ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 ยังไงต่อครับเชิญ
크 고 아름 다운 소리 요.
이번에도 또 많이 기대해 보도록 하겠습니다.
คราวนี้ก็จะตั้งตารอเหมือนกันนะครับเสียงอันนี้
อ่า ฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเราจะรวมพลังกันไปเชียร์คุณยองเคที่คอนเสิร์ตครั้งนี้
그래 서 내 일 힘을 모 여가 지고 같이 응원하 겠습니다. 공연에서.
ครับ อ่า เอาละครับ เดี๋ยวให้อ่าคุณยองเคนะครับ ไหนๆพูดถึงเหล่าบรรดา My Day แล้วฝากอะไรถึงแฟนๆที่ตอนนี้กำลังดู
아, 마이데이 언급 했으니 까 마 지막 한 번 지 금
อ่าแถลงข่าวอยู่ครับเชิญได้เลยครับ
마이데이 분 들한테 한번
어, 늘 말씀드리지만 이제 여러분들 마이데이가 있기 때문에 영케이가 존재를 하는 겁니다. 계속해서 노래할 수 있게 해주셔서 감사드리고 어, 내일도 재밌게 놀아봅시다.
ก็เป็นสิ่งที่ผมพูดเสมอเลยนะครับว่าเพราะว่ามี
ครับ
My Day ถึงมี
อืม
YoungK ได้
อือหือ
ขอบคุณทุกๆคนที่ทำให้ผมสามารถร้องเพลงต่อไปได้ขนาดนี้พรุ่งนี้ไปสนุกด้วยกันนะครับ
อืม นี่ โอ้โหปรบมือให้ยองเคหน่อยครับผม
박수 부 탁드릴게요.
นั่นคือความรู้สึกของศิลปินนะครับที่มีต่อ My Day ชาวไทยทุกๆคนนะครับแล้วพี่โด่งเชื่อว่าใครที่ดูแถลงข่าวนี้อยู่ครับคุณก็อยากจะไปมอบความสุขแล้วก็ส่งกำลังใจดีๆให้กับคุณยองเคเช่นกันนะครับ
영케이 진 심을 정 말 하셨 고 요. 대 부분 오 늘 다 공연 을 가고 싶은 것 같아요. 응원하러.
พวกเราจะคอยสนับสนุนคุณแบบตลอดเวลานะครับ
계속 응 원하 겠습니 다.
아, 감사 ขอบคุณครับ
อ่าครับผม เอาล่ะฝากถึงพี่ๆสื่อบ้างดีกว่า
매체 분들한테 한마디 부 탁 드릴 게요.
วันนี้สื่อมากันเยอะอยากจะบอกอะไรสื่อมวลชนชาวไทยที่
엄청 많 이 오셨 거든요, 오
네.
น่ารักที่สุดครับผม
늘. 하 고 싶은 말씀.
어, 또 이렇게 먼 길 와주셔서 너무나도 감사드리고 그리고 또 예쁜 말들로 잘 적어주시길 바라며 앞으로도 행복하시길 바라도록 하겠습니다.
ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนที่มากันวันนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าพี่ๆทุกคนจะเขียนข่าวด้วยคำที่สวยงามให้ผมเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆหวังว่าอนาคตทุกคนก็จะมีแต่ความสุขกันนะครับ
นี่ เชิญชวนพี่ๆสื่อไปดูคอนเสิร์ตพรุ่งนี้ได้เลยครับ
그리고 내 일 초대해 주 세요. 많이 오라고.
อ่าฮะ
많이들 와주시길 바랄게요. 예, 정말 재미있으니까요. 와서 좀 즐겁게 스트레스 좀 풀다 가시고 하셨으면 좋겠어요.
หวังว่าพรุ่งนี้จะมากันเยอะๆนะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนให้มาคลายเครียดกันนะครับที่คอนเสิร์ต
อ่าทำงานอาจจะเหนื่อยไปคลายเครียดที่คอนเสิร์ตของยองเคนะครับ
일 열 심히 하셨 으니 까 와서 스트레스를 푸셨어요.
เออพี่พี่สื่อครับมีใครไปบ้างครับยกมือให้กำลังใจยองเคครับไปกันหมดเลยเออ
매체분 들은 내 일 누가 가 요? 다 가시네요.
เออด้านขวาต้องไปด้วยนะด้านขวาไปนะยกมือต้องไปนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปสนุกกันที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะฮอลล์ถูกต้องไหมครับ
가야 돼 요. 공연 장에서 보겠습니다.
เอาละครับนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับโซโล่คอนเสิร์ตของคุณยองเคที่พวกเราจะได้ไปสัมผัสกันในวันพรุ่งนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องตื่นเต้นแน่นอนนะครับรวมไปถึงตัว
내 일 같 이 즐 길 수 있 고
เอ็ม ซี ด้วยผมรู้สึกตื่นเต้นไปกับคุณด้วย
엠씨분도 되게 기 대가 돼 요.
แล้วอยากจะไปร่วมสนุกไปร่วมร้องกับคุณด้วยมากๆนะ
그래서 같이 즐기고 싶어요.
음.
ครับเดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยภาษาไทยหน่อยได้ไหม
마지 막으로 태국어
อ่าผมสอนให้ได้ไหมครับ
가르 쳐드리면 돼요.
คำนี้พูดตามเลยนะครับคุณยองเคครับคำนี้ครับพี่ยองเค
아,예. 피, 피영케
ก็เท่ซะด้วย
꽃에서 도이
ทีเนี้ย
드니에
ไทยไมเดย์ก็ว้าวุ่นเลย
타마이 대구
ก็ว้าวุ่นเลย
ไทยไมเดย์ก็ว้าวุ่นเลย
타마이 대고 와울레
เอ้ยแปลก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลก่อน
영케이 오 빠 가 너무 멋있어가지고 타임아이데이가 혼란스럽겠네.
เออเออขออีกสักครั้งได้ไหม
한 번 더 부탁드려도 될까요?
พี่ยองเค
피영케
ก็เท่ซะด้วย
꽃에서 도이
ทีเนี้ย
드니에
ไทยไมเดย์
타마이 데
ก็ว้าวุ่นเลย
고 와울레
เอ้ยปรบมือ เอาละครับขอบคุณมากจริงๆนะครับ
너무 감사드립니다.
ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันได้ขอบคุณคุณยองเคมากนะครับ
그리고 내일 공 연에서 뵙겠습 니다.감 사합니다.
นะครับสนุกสนานมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ไปเจอกันได้กับคอนเสิร์ตโซโล่เดี่ยวนะครับ ของคุณยองเคที่เราจะจัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้คุณยองเคฝากทิ้งท้ายเลยครับ
잠시 만요. 그리고 한마디 더 말씀드릴 것이 있습니다.
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดด้วยนะคะ
อืมอืม
이제 또 다음에 뵐 때는 이제 우리 데이식스랑 함께 할 겁니다.
เดี๋ยวคราวหน้าถ้าเราได้เจอกันก็จะมากับ เดย์ ซิกซ์ แล้วนะคะ
เอ้ ย
데이식스가 이제 돌아왔으니 많은 사랑 부탁드리도록 하겠습니다.
เดย์ ซิกซ์ กลับมาแล้วนะคะ ฝากทุกคนมอบความรักให้เยอะๆด้วยนะคะ
ว้าวเฮ้ยนี่ spoil ก่อนได้เลยเหรอเนี่ย
미리 스포해도 된다, 되냐고.
이제 모두가 <laughs> 돌아왔으니 이것은 스포가 아니지요.
ตอนนี้ไม่สปอยแล้ว เพราะว่าทุกคนรู้หมดแล้วว่ากลับมาหมดแล้ว
ครับ อ่าโอเค เดี๋ยวพวกเรา
알겠 습니다.
จะรอคอยให้กำลังใจนะครับแล้วส่งกำลังใจดีๆ
저희가 기다릴 게요. 응 원하러.
ความรู้สึกดีๆให้กับเดซิกทุกคนครับ
항상 응 원하 겠습니다. 데이식스분들도.
ขอบคุณครับ
แต่ว่าครั้งนี้ผมขอไปเชียร์คุณที่คอนเสิร์ตโซโล่เดี่ยวก่อนนะครับ
그리고 이 번에 는 내일 솔 로 콘서 트부터 응 원하러 가겠습니다.
예. 아, 감사합니다.
เอาละฮะ ฉะนั้นนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ พรุ่งนี้ไปเจอกันแน่นอนกับ YoungK Solo Concert Letter with Note in Bangkok วันนี้ขอบคุณคุณยองเคมากครับ ผมขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินของเราด้วยคร
박수 부 탁 드릴게요.
ับ
ครับ
เรียบร้อยนะครับในรอบแถลงข่าวในวันนี้ครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกท่านด้วยนะครับ ให้ยองเคพักได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะครับ ฝากพี่ๆสื่อทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่แน่นอนครับ คุณยองเคครับไปเดินดีๆนะครับ ระวังนะครับ เดี๋ยวถอยหลังเดี๋ยวตกบันไดนะครับ วันนี้ เอ็ม ซี ดองครับ โด่งศิระลาไปแล้วนะครับ หวังว่าพรุ่งนี้เราจะได้เจอ